ได้ล่ะ
โดย.
ว่าน้องเพิ่นสิสู้ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เก่งอีหลี เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ มีคนบอกบ่ แบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซั้นจั่งซี้นี่ แบบว่าเจ้าเคยเฮ็ดนำพ่อนำแม่เนี่ย จื่อเอาบ่
โดย เคยเฮ็ดนำพ่อนำแม่แต่น้อย เพิ่นพาเฮ็ดแต่น้อย
แบบค่อนข้างครอบครัวเฮาก็แบบทุกข์มาแต่น้อย เว้าซั่นซะเนาะ
โดย.
ตั้งแต่เกิดมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยเห็นพ่อแม่เฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยังก็เลยจำเอา จื่อเอา
โดย.
เนาะ
โดย.
พออายุได้ 10 ปลายปีกะแม่ได้ล้มหายตายจากกะ
โดย.
พ่อก็ไปสู่เมียใหม่ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องยูทูบพ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พ่อน้องแฝดก็ได้เดินทางเข้ามาหาน้องพัดพี่น้องเนาะ น้องพัดอยู่บ้านขอนแต้นี่แหละพี่น้อง น้องพัดน้องเตี้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ครับผม
มามื้อนี้ก็
โอเคครับผม
น้องพัดเพิ่นจักสิอยู่หรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็เห็นแต่น้องเตี้ยเพิ่นอยู่เทิงเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง มีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป
ครับ ครับ
เอ้า โอเคพี่น้องเอ้ย ไป ขึ้นไป โอ้ พุ้น จารย์โอก็นำหน้าเลย โอ้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตอนนี้ก็สิขึ้นเฮือนลาว โอ้ เฮือนลาวก็ตีไม้เตรียม
แม่น
ใส่ฝาเนาะ
เตรียมใส่ฝา เอ้า ขออนุญาตขึ้นเด้อน้องหล้า โอ้ อึ๊บ นี่พี่น้อง ผักกระจงกระจาด อ้าว มาบัดนี้ แอ้ม อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้ ป๊าดิโต พี่น้องเอ้ย ผู้เนาะ เดี๋ยวสิติดไมค์น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค สบายดีน้องหล้า สบายดีเด้อ
สบายดี
อ้ายมาทำอิด อ้ายถามแหน่ ชื่อจั่งใดล่ะ
น้องเตี้ย
อายุเท่าใดล่ะเจ้า
21.
21 ปีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แต่ว่าน้องเพิ่นเป็นคนตัวน้อยเนาะ
แม่น
มาแต่ไสนี่นะ
มาแต่หาขุดจะหล่อขัวกินอยู่นา
อ๋อ มาแต่หาขุดจะหล่อ
โดย
โอ้ ข้อยกะเข้ามาเทื่อหนึ่งแล้ว แต่ว่ามื้อนั้นข้อยบ่พ้อเจ้า พ้อแต่น้อง น้องพัดบ่น้องเจ้า
โดย
น้องพัด แล้วมีน้องหยังอีกนะ
น้องลาย น้องวาย
น้องลาย น้องวาย
โดย
น้องลายบ่
โดย
โอ้ น้องลาย
ผู้ชายบ่
โดย
น้องวายนี่ก็ผู้ชายคือกัน
โดย
แบบว่าขออนุญาตเนาะ แม่เจ้าเสียแต่ดนแล้วบ่
เสียแต่ดนแล้ว ได้ 7 ปีนี่นะ
7 ปีละ
โดย
ก็แต่เจ้า 14 ปีเนาะ
โดย
โดย โดย เจ้านี่บ่เป็นผู้หาอยู่หากินสู่น้องกิน?
น้องนี่แหละ
อ๋อ โดย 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 ก็พอได้ลาวหากินสู่น้องกินพี่น้องเนาะ หาอยู่หากิน โดย อ๋อ มามื้อนี้ก็เห็นเพิ่นใส่ผ้ากระตาดให้แล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นยังสิใส่อยู่บ่นี่
เพิ่นสิอันนั้นให้อยู่ น้องยังบ่ว่าง
ใส่ประตูบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นไว้ใส่ประตู น้องเตี้ย อายุ 21 ปี แต่ว่าลาวเป็นคนตัวน้อยเนาะ
โดย
แม่น แม่น
ทีแรกว่าลาวเป็นน้องพุ้นแหละ
แม่น พ่อแฝดมานั่งเฮียงกันมื้อนั้นน่ะ ไปถามไปหลายๆ เติบ แล้วคิดว่าลาวเป็นน้อง บ่าวบอยว่าน้องเจ้าบ่เข้าโรงเรียนบ่วะ บัดแม่นเอื้อยลาว <laughs> โอ้ย มื้อนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น พ่อเด้จ้ะนะ
พ่อเพิ่นก็ไปสู่เมีย
อ๋อ เพิ่นไปเอาเมียใหม่
โดย
แต่โดนแล้วบ่
ตั้งแต่แม่เสียปีหนึ่งพู้นแหละ เพิ่นก็เอาเมียไปสร้างครอบครัวใหม่
เพิ่นบ่มาเยี่ยมมายามบ่
มื้อนี้เพิ่นก็มา เพิ่นก็เมือ
อ๋อ เพิ่นมาอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็
เมือ
โดย
แสดงว่าเพิ่นก็บ่ได้ปะได้ถิ่มเนาะ
โดย
โดย โดย ห้องน้องไปไสนี่น้อง น้องพัดเพิ่นไปไส
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง
โดย
รับจ้างหยังอะนะ
รับจ้างเกี่ยวข้าว รถเขามาเอา
โอ้ รับจ้างเกี่ยวข้าว รถเขาเจ้ามาเอา
โดย
ไปเกี่ยวไสน่ะ
แถวบ้านอื่นพู้นแหละ บ้านอื่นเขามาเอา ไปนำรถเขา
เพิ่นให้เกี่ยวเป็นรายวัน วันเท่าใดน่ะ
บางทีก็วัน บางหม่องก็วัน 100,000 บางหม่องก็วัน 120,000
โอ้
แล้วแต่บ่อนบ่
โดย
แล้วแต่บ่อน
หาพอได้มาเลี้ยงน้องนี่แหละ พอได้มาเสียเวียกบ้านการเมืองนำหมู่
พอได้เสียบ้านเวียกบ้านเพิ่นเก็บในบ้าน พอได้เสียนำเพิ่นเนาะ
โดย
อ๋อ
ก็ใช้ชีวิตเดี๋ยวนี้ก็อยู่กันสี่คนเนาะ
โดย อยู่สี่คนเอื้อยน้อง
แล้วอันห้องน้ำห้องในหรือว่าอีหยังมีอยู่บ่
บ่มี
ห้องน้ำก็บ่มี น้ำส้างเด้
น้ำส้างก็บ่มี
น้ำส้างก็บ่มี
อาศัยขอไปหาตักนำเขา เฮือนละหาบสองหาบ
อ๋อ โดย ก็คือแบบว่าคันเฮาอยากได้น้ำ เฮาก็ไปขอนำเพิ่น เพิ่นก็เปิดให้แบบนี้บ่
โดย
หาบมา
โดย
โดย ไฟฟ้านี่ก็ใช้เฮือนนำเฮือนคนข้างเฮือนนี่เนาะ
โดย อาศัยต่อในเฮือนข้างๆ
ได้ค่าฟืนค่าไฟก็ออกนำเพิ่นอยู่บ่
โดย ออกนำกันกับเพิ่น
โดย โดย ก็รู้สึกว่าน้องเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากแน่
โดย ลำบากแหละ
หาเลี้ยงน้องเองมาตั้งแต่อายุเจ้า 14 ปี
โดย
จนบ่ใหญ่พุ้นละลาวก็เนาะ
แม่น
น้อยเลย
แม่น
หยังมาก็พอแต่ได้ให้แต่น้องกิน
โดย
เนาะ พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็พาน้องกินข้าวกับอันนั้นเนาะ
โดย หาขุดจิหล่อขั่วกิน
อ๋อ โดย
เนาะพี่น้อง
บัดยามแล้งเด้จ้ะ สิรับจ้างหยังยามแล้ง
ยามแล้งตกแล้งไปหาแหย่มดแดง ไปหาตัดอ้อย หาดำนาแซง
เป็นบ่เจ้าแหย่มดแดงก็ได้
เว้าง่ายๆ บ่ได้อยู่เลยเนาะ
โดย บ่ได้อยู่ พอได้ใช้ อยู่ก็บ่มีเด้จ้ะ
โดย
ไปแหย่มดแดง ตัดอ้อย ดำนาแซง
โดย หาซ่อนเหนียวไปแหละ
ซ่อนเหนียว ซ่อนปู ซ่อนหอยไป
พอได้ใช้ พอได้ให้น้องซื้อกิน
ขายบ่ มีขายปลาชอกปลาซิว
แม่ค้าเขามาซื้อประจำเด้
โดย
แม่ค้ามารับซื้อประจำ
โดย
โดยเนาะ น้องบัดเข้าโรงเรียน
ไผหาหน่อไม้มาไว้
น้องนี่แหละ
อ๋อ ฮู้จักหาหน่อไม้พร้อมพี่น้อง คนอายุ 20 ปี 21 ปีเนาะ
แม่น
ฮู้จักเป็น เว้าง่ายๆ เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งเอื้อยนะให้ได้เนาะ
โดย
โอ้ ลาวเอื้อยกกหมู่ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลำบากอีหลี
แม่น แม่น
โดย
โดย ก็คือการอยู่นี่แบบว่ากลางค่ำกลางคืนนี่บ่ได้ย้านบ่นี่
คือย้านอยู่ก็นอน จำเป็นนอนแล้ว <laughs> บ่มีเฮือนอยู่
แต่เดี๋ยวนี้ก็สิชินแล้วเนาะ
โดย
เจ้าบ่ย้านแหละ
โดย
ตอนแรกๆ นี่ก็สิย้าน
เงิบคันไดนะออกแม่นบ่
โดย เงิบคันไดขึ้น
ดึงขึ้นมาพี้บ่
โดย
โอ้
แล้วก็นอน
แล้วก็นอนสี่คนเอื้อยน้อง
สี่คนเอื้อยน้องก็ผู้หนึ่ง 21 ปี ผู้สองน่ะ 18 ปี
โดย
ผู้สามน่ะ 10 ปลายปีคือกันบ่ ผู้สี่น่ะยังน้อยอยู่
ผู้สี่ยังน้อย อันน้องหวาย น้องหวายน่ะคือบ่เห็นจักเทื่อ เห็นอยู่บ่
น้องลาย
น้องลาย
น้องลายบ่
โดย อ้ายผู้น้อยนี่
อันนี้ผู้น้อยนี่น้อง
12 ปี
น้องหวายบ่นี่
โดย
น้องลายบ่เห็นเนาะ
โดย
เอาแฝดยังบ่เห็นน้องลาย
มื้อนี้เพิ่นก็ไปนำเอื้อยบ่อยู่
ไปอยู่เขารับจ้างบ่
โดย ไปรับจ้างนำเอื้อย
ต่างคนต่างดิ้นรนเนาะ
โดย
แม่น
เข้าเฮียนแต่น้องหวายผู้เดียวบ่
เข้าส่ง มื้อนี้วันพักได้ละเพิ่นก็เลยไป
โอ้ น้องลายน่ะ เพิ่นเຂົ້าโฮงฮຽນอยู่ห้องใด
ห้องประถม ป.5
อ๋อ โดย 12 ปี ปกติก็มัธยมแล้วบ่แฝด
แม่น
ก็บ่ช้าปานใดฮຽນเนาะ
โดย
อาศัยไปหารับจ้างรับบายนี่บ่ พอได้ให้เงินลูก เอ้ย ให้เงิน
ให้เงินน้อง
โดย อาศัยรับจ้างแหละ พอได้ให้น้องซื้ออยู่ซื้อกิน
ข้าวได้จักเป๋าอันปีแต่ละปีนะ
นาบ่หลายนะ 20-30 สอบนี่ล่ะ ก็บ่กุ้มกินนะ แต่ละปีกัน
พากันเฮ็ดเองบ่
โดย น้องเนี่ยยามตกเดือน 6 ไปหาลกการับจ้างเขามาไถ จ้างรถไถเขาไถนา
ไปลกกา เว้าง่ายๆ ซะ หาเงินมาไว้จ้างเขา
โดย
ไถให้
โดย
แพงบ่ไถเทื่อหนึ่ง
น้องก็ เขาก็คิดเห็นน้อง เขาก็บ่เอาแพง 40-50 เขาก็เฮ็ดให้ น้อง
แบบว่าบ่มี จ้างเขาเจ้าไถให้แล้วล่ะ เจ้าของละพากันดำแบบใส่ปุ๋ยใส่หยังอยู่บ่นะ
โดย
จักปีแล้วเจ้าเห็นแบบนี้นะ แบบว่ารับให้เพิ่นมาไถจ้างให้
จักเท่าใดปีแล้ว
จนจื่อบ่ได้นะ
โดย
นั่น 4-5 ปีแล้วบ่จักพากันเฮ็ดแบบนี้เนาะ
โดย
แสดงว่าเฮ็ด
รถสิไถนาก็บ่มี
โอ้
ว่าสุดๆ น่ะ
เป็นไดเจ้าคือ
สู้ชีวิต
สู้ชีวิตแท้ คือเก่งแท้
บ่มีก็สู้ไปนี่แหละ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ พาน้องดิ้นรนสู้ชีวิตอีหลีหรอ
แล้วมีบ่เทื่อรู้สึกแบบเจ้าของท้อแท้
ก็มีอยู่ ก็จำเป็น
ก็มี
เคยไห้บ่
เคยอยู่ แต่ก็ท้อก็สู้ไปแหละ บ่มีได้จะทุกข์ยาก
โอ้ แบบเดียวเห็นน้องก็มีกำลังใจสู้ไปต่อเนาะ
โดย
โอ้
จนซ้ำน้องใหญ่
อันนี้เฮาก็อาจจะบ่เข้าใจ บ่เข้าใจในความรู้สึกของเรา
แม่น
เพราะว่าเฮานี่บ่เคยขาด ขาดแบบนี้ ขาดพ่อขาดแม่ แม่น ขาดนั่นแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราขาดจนชิน
แม่น แม่น
โดย
เราอาจจะบ่เข้าใจความรู้สึกของเฮาพร้อม
แม่น
FC ใดที่ ด้านใดที่เพิ่นพอบ่เข้าใจความรู้สึกก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
เรื่องราวชีวิตแบบนี้ แบบรันทดน่ะ ต้องเลี้ยงน้องโดยที่เจ้าของก็ยังน้อยอยู่ในตอนนั้นน่ะนะ
แม่น
ตอนอายุ 16 17 แต่จนได้หารับจ้างมาให้เขาไถนาให้เนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
โดย อยู่บ่ได้กิน
ບໍ່ພໍຊິໄດ້ກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນຊິອາໄສໃສ່ແຕ່ໝູ່ຫຼາຍກໍຈັກຊິອາໄສໄປຮອດຕອນໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ດຽວນີ້ກໍໄຄແດ່ແລ້ວເນາະ ແບບວ່າເລື່ອງດຳໄຮ່ດຳນາກໍນ້ອງນຸ່ງກໍໃຫຍ່ນຳແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພາກັນເຮັດກັນຫາເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວບໍ່ ກ່ຽວເຂົ້າ?
ແລ້ວ ແລ້ວ.
ແລ້ວລະ.
ໂດຍ.
ຄືແລ້ວໄວແທ້?
ນາບໍ່ຫຼາຍ.
ໄດ້ສອບ.
ປີນີ້ໄດ້ 20 ສອບ.
20 ສອບ.
ໂດຍ.
ກຸ້ມຢູ່ບໍ່ນະ?
ກໍບໍ່ກຸ້ມນະ ນະນີ້ກໍຍັງບໍ່ກຸ້ມ ຂໍແຖວບ້ານແຖວເມືອງເຂົາເອົາໃຫ້ເຮືອນລະຄຸເຮືອນລະໃດ ພໍໄດ້ໃຫ້ນ້ອງກິນ ໄປຫາຮັບຈ້າງເອົາເຂົ້າມາໃຫ້
ບໍ່ໄດ້ຢືມ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງບໍ່ເນາະ?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຢືມ ແບບແຕ່ລະເທື່ອນະ ບໍ່ໄດ້ຢືມມັນຊາວບ້ານບໍ່? ໄດ້ເອົາໄປຂາຍຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ 20 ສອບນີ້?
ບໍ່.
ສີກິນເລີຍ.
ໂດຍ.
ສີ່ຄົນ ກິນແຕ່ລະມື້ເນາະ ມື້ລະ ໂດຍ ສາມຄາບ.
ແມ່ນ.
ເປັນເຂົ້າເປືອກນະພີ່ນ້ອງເອີຍ 20 ສອບ ສອບໜຶ່ງນີ້ກິນໄດ້ດົນບໍ່ນີ້ ສີມານີ້ເຂົ້າເປືອກນີ້?
ກໍບໍ່ໄດ້ດົນ.
ສອງສອບ ສອງສອບ ສາມສອບນະ ຈັ່ງເປັນສອບໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ໂດຍ ຈະເປັນສອບໜຶ່ງເຂົ້າ
ໂດຍ
ສານ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍໄລ່ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຈັກສອບ ໄດ້ບໍ່ພໍ 10.
ແມ່ນ ບໍ່ຮອດ ບໍ່ຮອດ.
ໄດ້ປະມານເຈັດ ຫົກສອບຈ້ະ ເຈັດສອບເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຈັດຫ້າ 35 ເຂົ້າ 350 ໂລ ຈັກແລ້ວແຕ່ພັນເຂົ້າວ່າມັນຊິລີບຊິບໍ່ລີບໄດ້ນະ.
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າປະມານເດືອນໃດເຂົ້າໝົດກິນ?
ປະມານຊິຕົກ ໃກ້ຊິຕົກເດືອນ 6 ແລ້ວກໍເບິດ.
ອໍ ໂດຍ ກໍຖືວ່າກຸ້ມເຫິງເຕີບເນາະ.
ໂດຍ ຍາມນີ້ກໍຢາກອັນນັ້ນແດ່.
ກໍແລ້ວເຂົ້າໄວ້ນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍໂອເຄ ເຮົາກໍບໍ່ອຶດເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ຫາເງິນໃຊ້ ພໍໄດ້ຊື້ໝາກພິກແປ້ງນົວແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຄີຍມີຢູ່ບໍ່ ແບບ ເຄີຍມີຄົນດູຖູກຢູ່ບໍ່?
ນ້ອງກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ນ້ອງບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ເຄີຍມີຄົນແບບວ່າຍ່າງໄປຕາມກາງບ້ານແບບນີ້ ມີຜູ້ເພິ່ນດູຖູກດູແຄນເຮົາຢູ່ບໍ່? ວ່າເຮົາເປັນຄົນທຸກຍາກຈັ່ງຊີ້ນະ.
ແບບເພິ່ນເວົ້າໃສ່ຫັ້ນນະ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ໂອ້
ວ່າເພິ່ນກໍເຂົ້າໃຈເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນກໍເຫັນຢູ່.
ແມ່ນ ເຄີຍ ແບບວ່າເຄີຍມີຢູ່ບໍ່ ແບບວ່າບໍ່ມີເງິນໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ນຸ່ງໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນແບບນີ້ນະ?
ເຄີຍມີ ບາງທີນ້ອງຍັງນ້ອຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກຫຍັງ ມີແຕ່ຢາກກິນ ບໍ່ມີນ້ອງກໍໄປຕິດໜີ້ເຂົາ ຂະໜົມກໍພໍໃຫ້ນ້ອງກິນເດ້ ບໍ່ມີກໍໄປຕິດເອົາ.
ໄປຕິດໜີ້
ໄປຕື່ນມາໄປຫາຈ່າຍເຂົາ.
ອໍ ຫາຂາຍເບິດຊຸຢ່າງ ຈະຫຼອກຈະຫຼໍ່ແມ່ນຂຸດຂາຍໝົດບໍ່?
ໂດຍ.
ລັນທົດເນາະ ຊີວິດ.
แม่น
อ๋อ ชีวิต แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะ เจ้าก็สู้อีหลีเนาะ ความสู้ของเจ้าก็สุดยอดอีหลี ขนาดผู้ชายคือเฮานี่ เฮายังบ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดได้หรือบ่เด้
แม่น
แบบเรานี่
แม่น แม่น
ด้วยความที่ต้อง เว้าง่ายๆ เพื่อสิไปขอให้คนมาไถให้ ไถนาให้ หลกก้าก็หลกเองแม่นบ่
โดย น้องหลกเอง
หว่านเองอีกก้าก็ได้
โดย
เพิ่นไถให้คาดให้แล้วเฮาก็หว่าน
โดย
อ๋อ
นี่เด้ อยู่เจ้าคือจักอันช่างเฮ็ดช่างอันนั้นแท้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะ
บ่จักก็จำเป็น
เก่งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สถานการณ์มันบีบบังคับเนาะ
โดย
แม่น พอด้ามพอดีคนทั่วไปสิเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนามันก็บ่แม่นว่าง่ายปานใดเด้
เคยมีบางครั้งอยู่ว่าแบบว่าน้อยใจในโชคชะตาและคิดฮอดไปทางแม่ทางหยัง
มีอยู่
คิดฮอดแม่บ่
ก็คิดฮอดอยู่แหละ
แล้วเพิ่นเสียบ่ได้บอกได้กล่าวเนาะ
แล้วก็ไห้นำแหละเนาะ ไห้บ่
ไห้แหละ
ไห้แล้วเหรอ
ธรรมดาเนาะ ของชีวิต
แบบทุกข์ยากลำบากว่าสิบ่มีเพิ่นอยู่นำก็คิดฮอดนะ
ฮอดเพิ่นอยู่
ถ้าแม่เจ้าอยู่ แม่เจ้าก็คือสิดีใจ หรือว่าลาวเบิ่งลงมาจากเทิงฟ้าแล้วก็คือสิดีใจอยู่เนาะ
โดย
แบบว่าอยู่นำลูก เอ้ย อยู่นำน้องจนพาน้องอยู่พาน้องกินจนกุ้มน้องนะ
โดย
แม่น
ถือว่ากุ้มในระดับหนึ่งเด้นี่
แม่น
จนเฮาคาดบ่ถึง
จนคาดบ่ถึงเลยล่ะ
โดย
ว่าน้องเพิ่นสิสู้ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เก่งอีหลี เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ มีคนบอกบ่แบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซั้นจั่งซี้นี่ แบบว่าเจ้าเคยเฮ็ดนำพ่อนำแม่เนี่ย จื่อเอาบ่
โดย เคยเฮ็ดนำพ่อนำแม่แต่น้อย เพิ่นพาเฮ็ดแต่น้อย
แบบค่อนข้างครอบครัวเฮาก็แบบทุกข์มาแต่น้อย เว้าซั่นซะเนาะ
โดย
ตั้งแต่เกิดมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยเห็นพ่อแม่เฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยังก็เลยจำเอา จื่อเอา
โดย
เนาะ
โดย
พออายุได้ 10 ปลายปีก็แม่ได้ล้มหายตายจากก็
โดย
พ่อก็ไปสู่เมียใหม่
โดย
ก็จำเป็นต้องดิ้นรนสู้ไป เฮ็ดคือเพิ่นพาเฮ็ดเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้
โดย
แต่ว่าเฮาบ่มีรถถอกรถไถ เฮาก็จำเป็นต้องไปรับจ้าง
โดย
รับบายโลก้ามาจ้างเขาเจ้าไถให้
โดย
แล้วก็พากันดำ
พากันดำสองเอื้อยน้อง
สองเอื้อยน้องเนาะพี่น้องเอ้ย
ผู้น้องเพิ่นยังน้อยเนาะ
โดย
แม่น น้องลาวก็ยังน้อย น้องนี่ก็สิบ่แอบบ่นั่นบ่ตอนยังน้อยนี่
นอนกันจักคน นอนกันสี่คนบ่ ห้องละสองคนบ่
โดย
ห้องนี้นี่น้องจะนอนแม่นบ่
โดย
น้องจะเว้าตอนนั้น
ผู้ชายน่ะนอนกับผู้ชาย
แม่น โดย น้องชายลาวสองคนได้นอนห้องเหนือนี้
พัดลมเด้
มีบ่พัดลมก็ได้
พัดลมก็เพแล้ว
โอ้ พัดลมข้างๆ นี้ โอ้ มันเพเลยเด้พี่น้องเอ้ย
มีอันเดียวบ่แต่ก็
พัดลมก็เขาเอาให้เพอันเดียว
เพิ่นเอาให้ซ้ำ
โดย
เพเลย บ่ฮ้อนบ่ซะ
ฮ้อน
ฮ้อนก็จำเป็น
โดย
เนาะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็ต้องจำเป็นแหล้ว ถ้าฮ้อนก็ได้ พอมีกระดาษวีก็วี พอเอาใบตองพัดก็พัดแล้วแบบนี้ เฮ็ดจั่งใด
แบบใส่บาตรหยาดน้ำยามเดือน 9 เดือน 10 ก็บ่ได้ปาได้ไล่บ่
ใส่เด้อ
ใส่อยู่บ่
เฮ็ดห่อ โดย ข้าวห่อปลาอยู่บ่
โดย
ถือว่ายังปฏิบัติตามพ่อแม่พาเฮ็ดคือแต่กี้เนาะ
โดย
บ่ได้ปาจักปี
น้องบ่เคยปา อันแต่เฮ็ด
นี่เจ้าคือเป็น คือฮู้จักแท้ อันเพิ่นพาเฮ็ดนะ
โดย
เจ้าเคยถามเพิ่นอยู่บ่ แบบมีหยังแน่ ใส่หยังแน่ หยังแน่ เคยถามเพิ่นอยู่บ่
ถามเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็บอกแบบนี้แบบนั้น
โอ้ แบบว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่จัก เฮาก็ถามเพิ่น คนข้างๆ เฮือน
โดย
เนาะ พี่น้องเอ้ย ถือว่าสู้
สู้พอสมควร
สู้พอสมควรแหละ น้องเพิ่นก็ได้
วานนี้ไปบ่เกี่ยวข้าวรับจ้าง
วานนี้น้องก็ไป
ได้ 100,000 บ่
โดย
ก็พอได้อยู่ช่วงนี้ ช่วงยังบ่เบิดข้าวเนาะ
แม่น
มีคนจ้างก็ไป แบบว่ามีคนมารับเฮาก็ไป
โดย
เบิดฤดูนี้ก็คือสิงานก็คือสิหายากขึ้นมา
โดย
ตัดอ้อยนี่ตัดเป็นมัดนี่ได้จักมัดแต่ละเทื่อตะกี้
ได้มื้อละ 40-50 มื้อละ 100
เออ มื้อละ 100 มื้อละ
100 มัด
100 มัด
โดย
เจ้าผู้เดียวนะ
โดย
ได้ 100 มัด
มัดหนึ่ง
โดย พอได้มาซื้อให้น้องกิน
มัดหนึ่ง
มัดละ 1,000 จ้ะเดี๋ยวนี้
มัดละ 1,000
โดย
แต่กี้อัน เว้าง่ายๆ มัดละ 1,000 นี่บ่ฮู้ว่าเท่าใด
โดย
แต่ว่าจะไปเกือบทุกมื้อบ่ตะกี้
ไปทุกมื้อ พอได้ให้น้องซื้อกิน
แต่ก็
อยากจังหั้นก็ไปหาสวนเนี่ย ไปทุกมื้อ ไปหาเขา ไปหาดำนาแซงก็ไป
อยู่ไสนาแซง
คนในบ้านนี่แหละเขาเฮ็ดนาแซง เขาจ้างไปดำ
ต้องได้เฮ็ดเวียกทุกยาม
โดย
แม่น
บ่มีวันพัก
แม่น แม่น แม่น
โดย
อยู่ก็บ่มีกิน ทุกข์ยาก
โดย โอเคเนาะ โอเค โดย พี่น้อง โดย ก็ถือว่าດົນພໍສົມຄວນ เรื่องราวของน้องเพิ่นก็คือแม่ตายแต่น้อย แล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัว ก็คือน้องเพิ่นนี้อายุ 21 ปี เป็นเสาหลักครอบครัวมาตั้งแต่อายุนั้นฮอด 15 16 ว่าซั่นซะ
แม่น แม่น
พาน้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจน ว่าง่ายเอาชีวิตจนรอดมาฮอดมื้อนี้
โดย
เรียกว่าสู้เนาะ
โดย
โดย โดย ก็อยากให้น้องเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละ ต่อไปเนาะ
โดย
สู้ชีวิตต่อไป ชีวิตมันนั่นดอก บางคนแฮงบ่สมประกอบก็มี
แม่น
โดย
โดย โดย โอ้ พี่น้อง เบิ่ง
แม่น ถือว่าสู้ชีวิตเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวสิเอาเงินให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่น
24,000 มันเบาอยู่ อ่ะ โฮมกันพ่อแพทย์ โฮมกัน ก็ได้ไว้ให้น้องเพิ่นซื้อนมเนม
แม่น
เอาเงินไว้ให้น้อง
อ่ะ น้องละ
ซื้อขนมเนม
โดย
ได้ 20 30 40 50
แม่น
อันนั้นเนาะ
โดย
ขอบใจหลายๆ เด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี
โดย สาธุเนาะ
สู้ต่อไปเด้อ
สู้ต่อไปเลย
โดย
อย่าท้อได้
โดย
อย่าท้อ อ้ายยังยอมน่ะ อ้าย
แม่น
พอ 30 แล้วเนาะยังยอมน่ะในความใจสู้ว่าซั่นซะ
แม่น แม่น แม่น
ถ้าเป็นอ้ายอาจสิเฮ็ดบ่ได้ครับเจ้า
แม่น ถือว่าเจ้านี่เก่งเด้
จังใดก็ถ้า FC ท่านใดที่ว่าเห็นในความพยายามของน้องเพิ่น ก็สามารถติดต่อ อยากช่วยเหลือก็ติดต่อพวกเฮาได้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพัดลมพัดนั่นบ่เนาะ โทรทัศน์ก็บ่เคยมีบ่จักนี่
บ่ น้องบ่เคยมีเลย น้องให้ มีแต่น้องไปหาเบิ่งเฮือนหลังนี่ ยามมื้อแลงแล้วก็ลงไปเบิ่งฮะ
ขอเบิ่งนำเขาเจ้า
โดย
โดย
อ่ะ โอเค บัดนี้จังใดก็อยู่ดีมีแฮงน้องละ
สู้ๆ เด้อล่ะ สบายดี เอ้า โอเค พี่น้องเนาะ ก็จังใดก็พ่อแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย เคสนี้ก็ถือว่าทุกข์ยากนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าผู้ใหญ่หรือว่า FC ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้พี่น้องเนาะ หรือว่าช่องทางใดก็แล้วแต่พี่น้อง หรือว่าพ่อแฝดน้อยก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา โอเค พี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน